รอบนี้จะรีวิวให้ทุกสีเลยครับฟู blush ครีม lovepotion เขาออกมาทั้งหมด 6 สีใช่ไหมแล้วก็มีพัฟมาให้ 6 โอ้ย 6 อัน อันนี้เขียนว่า buddy แพ็กเกจคือเปิดมาแล้วเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็น blush ครีม ซึ่ง 401 คือ Pink Angel เป็นเนื้อกำมะหยี่สีชมพู01 แก้มหวาน feel cute ชมพูเด็กๆ 02 นูเชอร์ลับอูน้ำตาล น่าจะเหมาะกับใส่ฝอ ดูดิ โอ้ยสีนี้สวย feel อมแดงนิดๆ เอ้า ลืมใช้พัฟ ว้าวทำเป็นรูปหัวใจแล้วเขียนว่า Love Potion 03 Red Secret บัตรแดง คือเป็นคนชอบบัตรแดงมากหู เอ้า ลืมใช้พัฟอีกแล้ว รอบนี้ใช้พัฟโอ้ยสีน่ารักมาก ชอบบัตรแดงจริงๆนะ สีแก้มเหมือนมะเขือเทศ 04 ชื่อสีว่าลาเวนเดอร์ คือม่วงพาสเทล cool tone มาก สี cool tone จริงๆ สีนี้ชอบสีนี้ เห็นปะหน้าป๊อปขึ้นมาเลย 05 Little Peach วันนี้สีส้มพีชขอลองหน่อยนะ บูมไม่เคยใช้สีส้มพีชรอดเลย แต่อันนี้ให้แก้มธรรมชาติมากเลย สุดท้ายแล้วนะ 06 สี Warm Nude อุ้ยอันนี้เป็นสีนูดส้ม ไม่ค่อยปัดสีส้มแต่แก้มส้มก็น่ารักนะ สีไหนน่ารัก 01 02 03 04 05 แล้วก็ 06